มารยาทไทย การแสดงความเคารพ สวัสดีครับน้องๆที่น่ารักทุกคน ในครั้งนี้เราจะเรียนรู้เรื่องมารยาทไทยกัน ซึ่งเป็นสิ่งที่ดีงามที่ควรปฏิบัตินะครับ เราเป็นคนไทย เราควรอนุรักษ์และสืบทอดมารยาทอันดีงามของไทยไว้นะครับ
ร่วมด้วยช่วยคิด
ก่อนเริ่มต้นเรียนรู้เรื่องมารยาทไทย อยากให้น้องๆช่วยกันคิดทีนะครับว่า เพราะอะไรเราจึงต้องเรียนรู้เรื่องมารยาทไทย ให้น้องๆช่วยกันแสดงความคิดเห็นให้เพื่อนๆฟังหน่อยนะครับ ก่อนอื่นเรามารู้จักกับความหมายของคำว่า มารยาทกันก่อนนะครับ มารยาทหมายถึง กิริยา วาจาที่สุภาพเรียบร้อยที่เราควรปฏิบัติในสังคม โดยจะมีระเบียบแบบแผนการปฏิบัติที่ถูกต้อง เหมาะสมตามกาลเทศะและสถานที่ต่างๆ เช่น มารยาทไทยในการยืน การเดิน การนั่ง การนอน การรับของส่งของการทำความเคารพ เป็นต้นครับ เมื่อน้องๆปฏิบัติตามมารยาทไทยได้อย่างถูกต้องและเหมาะสม น้องๆจะเป็นเด็กนอบน้อมถ่อมตน และแสดงความเป็นเอกลักษณ์ของไทยอีกด้วยนะครับ
เรามาเริ่มกันที่มารยาทไทยในการแสดงความเคารพกันก่อนนะคะ เนื่องจากเวลาที่เราเจอกัน เราจะมีการแสดงความเคารพซึ่งกันและกันก่อนเสมอ การมีมารยาทในการแสดงความเคารพ นั่นก็คือการแสดงความเคารพต่อผู้อื่นด้วยความเรียบร้อย ซึ่งคนไทยจะทำการไหว้และกราบ จะมีลักษณะในการปฏิบัติดังต่อไปนี้นะคะ
การไหว้ คือ การแสดงความเคารพ โดยการนำมือทั้งสองข้างประนมไว้ที่อก นิ้วชิดติดกัน ปลายนิ้วจะรดกันไว้ในระดับต่างๆกันตามฐานะครับ ส่วนการกราบก็คือ การแสดงความเคารพต่อบุคคลเช่นเดียวกัน มีทั้งการกราบบุคคล และการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ใช้สำหรับกราบพระรัตนตรัยครับเรามาเริ่มกันด้วยมารยาทไทยในการทำความเคารพและมารยาทในการเดินที่ปฏิบัติกับพระสงฆ์กันก่อนนะครับ ในการไหว้พระสงฆ์นั้น เราจะประนมมือให้ปลายนิ้วหัวแม่มือจะรดกับหว่างคิ้ว โดยผู้ชายจะน้อมศีรษะลง ส่วนผู้หญิงจะย่อเข่าลงพร้อมกับยกมือไหว้ครับ
ต่อมาเป็นมารยาทไทยในการกราบพระพุทธ พระธรรม พระสงฆ์ เราเรียกว่าการกราบแบบเบญจางคประดิษฐ์ ผู้ชายจะนั่งในท่าเทพบุตร คือนั่งคุกเข่า ปลายเท้าตั้งและนั่งลงบนส้นเท้าค่ะ ส่วนผู้หญิงจะนั่งในท่าเทพธิดา คือนั่งคุกเข่า ปลายเท้าราบ และนั่งลงบนส้นเท้า จากนั้นกราบ3ขั้นตอน คืออัญชลี ยกมือขึ้นประนมระหว่างอก วันทา ยกมือขึ้น และก้มศีรษะให้ปลายนิ้วจรดหน้าผาก อภิวาท ทอดมือทั้งสองลงพร้อมๆกัน ให้มือและแขนทั้งสองข้างราบกับพื้น คว่ำมือห่างกันเล็กน้อย หน้าผากจรดพื้น ทำทั้ง3ขั้นตอนซ้ำกัน3ครั้ง แล้วยกมือให้จรดหน้าผาก จึงปล่อยมือลงค่ะ
ส่วนมารยาทไทยในการเดินผ่านพระสงฆ์หรือเดินสวนทางกับพระสงฆ์นั้นให้หยุดยืนตรง แล้วยกมือไหว้อย่างสุภาพครับ ต่อมาเป็นมารยาทการแสดงความเคารพและมารยาทการเดินกับบุคคลนะครับ อย่างแรกคือการไหว้คุณพ่อคุณแม่และผู้ใหญ่ ในการกล่าวทักทาย กล่าวขอบคุณ และขอโทษ วิธีปฏิบัติคือประนมมือไหว้โดยให้นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูก ปลายนิ้วชี้จรดหว่างคิ้ว ผู้ชายยืนตรงน้อมตัวลง ส่วนผู้หญิงจะย่อเข่าลงเล็กน้อยครับ ส่วนการไหว้บุคคลทั่วไปจะแตกต่าง ตรงที่นิ้วหัวแม่มือจะจรดปลายคาง ปลายนิ้วชี้จรดปลายจมูกครับ แต่ถ้าเราต้องการจะไหว้เพื่อนๆหรือคนที่อายุเท่ากันเพื่อทักทาย เราก็เพียงยกมือขึ้นประนมระหว่างอกและก้มศีรษะลงเล็กน้อย ส่วนการกราบบุคคลนั้นเราจะกราบผู้ใหญ่ที่เรานับถือโดยการยกมือขึ้นประนมให้ปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่บนดั้งจมูก น้อมตัวลงกราบหนึ่งครั้ง โดยที่ไม่ต้องแบมือออกให้หน้าผากแต่ส่วนบนของมือครับ หลังเลิกเรียนตอนเย็น เต้ยเดินทางกลับไปที่บ้าน สวัสดีครับคุณพ่อ คุณแม่
กลับมาจากโรงเรียนแล้วเหรอลูก
ครับแม่ แม่ครับ ผมไหว้อย่างนี้ถูกไหมครับ
ถ้าไหว้พ่อแม่ต้องให้นิ้วหัวแม่มือจรดปลายจมูกจ้า ไม่ได้จรดปลายคาง ลองทำใหม่สิลูก
และถ้าอย่างนี้ครับ ถูกไหมครับ
ถูกต้องแล้วจ้า อย่างนี้แหละดีแล้ว สวยมากเลย
วันนี้คุณครูสอนเรื่องไหว้เหรอลูก
ครับ วันนี้คุณครูสอนเรื่องมารยาทไทยครับ คุณครูบอกให้กลับไปลองฝึกทำที่บ้าน แต่ผมก็ยังทำผิดอยู่เลยนะครับ สงสัยต้องฝึกบ่อยๆ จะได้ไม่ผิดอีก
ดีแล้วล่ะลูก ฝึกทำให้ถูกต้องเป็นนิสัย เพราะมารยาทไทยเป็นกิริยามารยาทที่สวยงาม เราเป็นคนไทย อยู่ในสังคมไทยก็ต้องทำให้ถูกต้องเสมอนะ ใครๆเห็นเขาก็ชื่นชมว่าเป็นคนที่มีมารยาทดี ครับพ่อ มารยาทไทยในการแสดงความเคารพ การกราบ การไหว้ และมารยาทในการเดินนั้น เป็นสิ่งที่เราจะต้องนำมาปฏิบัติให้ถูกต้อง ถูกกาลเทศะ รู้จักการเคารพผู้ใหญ่ อ่อนน้อมถ่อมตน ซึ่งถือเป็นวัฒนธรรมอันดีงามของไทยนะครับ อีกทั้งยังเกิดความสงบสุขในสังคม เพราะถือว่าเราได้ปฏิบัติตามมารยาทไทยในสังคมที่ดีอีกด้วยครับ
ช่วงฉายเดี่ยว ตอนรู้ถูกรู้ผิด
มาเฉลยกิจกรรมที่เราได้ทำไปแล้วกันนะคะ มาดูกันนะคะว่ามีน้องๆคนไหนเป็นคนเก่ง ตอบคำถามถูกกันมั่งเอ่ย ภาพที่ปฏิบัติได้ถูกต้องคือภาพที่ 4 ค่ะ ภาพที่ 4 การกราบผู้ใหญ่ ยกมือขึ้นประนมให้ปลายนิ้วชี้อยู่ระหว่างคิ้ว นิ้วหัวแม่มือทั้งสองอยู่บนดั้งจมูก น้อมตัวลงกราบหนึ่งครั้ง โดยไม่ต้องแบมือออก ดังเช่นรูปภาพนี้นะคะ ภาพมารยาทไทยที่ปฏิบัติไม่ถูกต้อง คือภาพที่ 1 2 และ 3 ค่ะ ภาพที่ 1 การกราบพ่อแม่ ในภาพปฏิบัติไม่ถูกต้อง เนื่องจากการกราบพ่อแม่และบุคคลอื่น เราจะกราบแบบไม่แบมือค่ะ ภาพที่ 2 การไหว้เพื่อนหรือคนวัยเดียวกัน ในภาพปฏิบัติไม่ถูกต้อง เนื่องจากการไหว้เพื่อนหรือบุคคลวัยเดียวกันนั้น จะยกมือขึ้นประนมไว้ที่อก และก้มศีรษะเพียงเล็กน้อย ไม่ต้องย่อตัวลงนะคะ ภาพที่ 3 การกราบพระ ในภาพปฏิบัติไม่ถูกต้อง เนื่องจากการกราบพระ เราจะต้องแบมือเล็กน้อย เพื่อให้หน้าผากสัมผัสกับพื้นด้วยนะคะ
เรื่องราวมารยาทไทยที่เราได้เรียนกันในวันนี้ น้องๆอย่าลืมที่จะกลับไปฝึกฝนบ่อยๆและนำไปปฏิบัติให้ถูกต้องด้วยนะครับ นักเรียนลองปฏิบัติกับเพื่อนๆหรือว่าให้คุณพ่อคุณแม่ช่วยแนะนำก็จะเป็นอีกวิธีหนึ่งที่น้องๆสามารถทำได้ วันนี้หมดเวลาลงแล้วละครับในครั้งหน้าก็ยังคงเป็นเรื่องมารยาทไทยเช่นเดิมเป็นเรื่องของมารยาทการยืนและการนั่ง แล้วเจอกันในครั้งหน้านะครับสวัสดีครับ